สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสีทิศนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ีที่399กันแล้วนะครับพี่พก็ถ้าหาพี่พีท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมลที่สําคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่เวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมที่แบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก้าเก็บสะสม ดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมที่ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับแอด 174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมจะมีเบอร์เดียวนะครับผมก็คือ0903251096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมกองง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วยหมายเลข EP นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมพี่พี่ก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจชาบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมในอีีไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่พี่นะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมทัานใดชาบูชาพระเครื่องรายการไหนไปก็ได้รับพระ ที่ตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมนี่นะครับเหรียญนะครับพระพุทธโสธรนะครับผมอาจารย์หลินนะครับผมรักษาการเจ้าวาสนะครับผมท่านขุนสิริราชพักดีนะครับอันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับผมพศ2460นนะครับพี่ๆสามองค์สามเนื้อแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่1นใน ep นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกัน3ององแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม1,400บาทนะครับพี่พี่ชุดนี้นะครับ1,400บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับเหรียญพระพุทธโสธรนะครับปีพศ2 4 6 0นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่นะครับผม1,400บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับลองดูให้อ่าลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมแต่ละรายการนี้ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่1นะครับผมในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมด3องค์นะครับ3องค์3เนื้อนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมผมไปมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับองค์ถัดมานะครับผมองค์ที่2นะครับนี่นะครับผมพระพุทธโสธรนะครับผมพสสองสี่นะครับนี่นะครับเมืองฉาเชิงเซานะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขสองแล้วนะครับพี่ๆองนี้นะครับผมแบ่งพันนะครับผมให้ในราคาแบ่งพันนะครับผมหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับผมจะได้รับทั้งหมดสามองเลยนะครับผมสามองสามเนื้อเลยนะครับร้อมกล่องเดิมนะครับหมายเลขถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับนี่นะครับผิวด้สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปีพศสองสี่หกศูนย์นะครับ เมืองเชิงเซานะครับผมเหรียญพระพุทธโสธรนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนั่นเองนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ1,400บาทนะครับพี่ๆีทั้งหมด3องค์เลยนะครับนี่นะครับผมท่านที่ชอบบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเป็นกล่องจากนี่นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารเลยนะครับ รายการถัดมาหมายเลข2นะครับผมอันนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับผมหลงข้อเดิมนะครับเป็นปากกาหมอนะครับผมหรือว่าไม่หมอนะครับผมหลงพ่อเดิมนั่นเองนะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับปากกาหมอหลงพ่อเดิมนะครับมีรอยจานด้วยนะครับผมสําหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองใน EP นี้นะครับผมรายการนี้550บบาทนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่ t ้าหน้าเป็นปากกาหมอนะครับผมในชุดนี้นะครับนี่นะครับผมเป็นชุดรวมเครื่องรางนะครับผม550บาทนะครับผมหมายเลข2นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลบุโตนะครับรายการที่3องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลข3นี้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ องนี้นะครับผม750บาทนะครับผมหมายเลขสานะครับ750ดบาทเท่านั้นนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับร้ายการถัดมาครับผมเป็นรูปภาพนะครับผมรูปภาพหลบบูโตะนะครับอยู่ในเลียมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมด้านหลังจะมีจีวอนะครับติดอยู่หลังรูปภาพนะครับผมหมายเลข4นี้นะครับผม500บาทนะครับผมสําหรับรูปภาพเก่าหลอบูโตะนะครับผม นี่นะครับเอ่อ๋ยวนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกลวยนะครับขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมจําผิดนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าใครถูกใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขสี่แล้วนะครับรายกันถัดมาหมายเลขห้าครับผมเหรียญพ่อทวดเปิดโลกหลวงพ่อดูนะครับผมหมายเลขห้านะครับ รายการนี้นะครับผม550บาทนะครับนี่นะครับผมเรียนพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมลงไปดูวัดสาแกนะครับนี่นะครับพ่อทวดนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่5นะครับรายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมงองค์นี้นะครับปี2532นะครับพระพรมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมปลุกเสกนะครับ550บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสําหรับ หมายเลขที่5นะครับผมใน EP นี้นะครับท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข6นะครับผมอันี้จะเป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะครับผมหลงปูศิลานะครับอันนี้จะเป็นลงยาแดงนะครับผมอีกองนึงจะเป็นลงยาน้ําเงินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนําองค์ลงยาแดงให้ดูก่อนดูกันก่อนนะครับผมนี่นะครับเหรียญโชคเหนือเมฆยี่กองหงนะครับผมหมายเลข6นะครับผมองคนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม650บาทนะครับผมสำหรับเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับผมโชคเหนือเมฆยี่กอหงนะครับ650บาทเท่านั้นนะครับผมงบูศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับผมศิลามหาเฮงนะครับต่อโค้ด990นะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญยี่กอหงนะครับรายการหมายเลขที่เอ่อ หกแล้วนะครับผมในอีพ hmm. ีนี้นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับขอให้โชคดีนะครับผมพระมหาศิลานะครับเงินรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับผมหมายเล็กหกนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเล็กเจ็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลงยาน้ําเงินนะครับผมนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นศิลามหาเฮงนะครับผมยี่กอหงเหมือนกันนะครับผมหมายเล็กเจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ650บาทเท่ากันเลยนะครับพี่ๆ650บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสำหรับเรียนโชคเหนือเมฆนะครับผมพระมหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับเจริญรุ่งเดืองเฟื่องฟูนะครับผมนี่นะครับผมศิลามหาเฮงนะครับ เหรียญยี s, so ่กองหงนะครับผมต่อคนหมายเลขสามเก้าสามนะครับเหรียญผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่แปดนะครับออกหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับหกร้อยห้าสิบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยห้าสิบาทนะครับหมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะครับผมปีพศสองห้าร้เก้านะครับ เหรียญนี้นะครับผมแปลงปันให้ในราคานะครับผม750บาทนะครับ750บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับเหรียญรุ่นสร้างบารมีพ่อคูนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่8แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูผิวกันอย่างชัดๆเลยนะครับเป็นเหรียญพ่อคูนะครับพี่ๆนี่นะครับรุ่นที่นิยมที่สุดแล้วนะครับผมสร้างบารมีปีพศ2519นะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับรุ่นซาบารมีนะครับพี่ๆี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผิวองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่8ดนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม700บาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลข9้าครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อกลวยนะครับผมหลังฮนุมานนะครับเหรียญนี้450นะครับพี่พี่พ่อกลวยหลังฮนุมานะครับผมหมายเลขที่9นะครับผม 450บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพ่อกัวชุตินาทารนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ลองติดต่อลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ Line อนะครับผม174 OIPTQ นะครับเบอร์โทรก็090325 1096นะครับด้านหลังเป็นหนุมานเชิญทงเต็มองเลยนะครับพี่ๆเหรียญพ่กวยนะครับ 450านะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข1ินะครับผมวันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลข10นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆีนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการที่10นี้นะครับนี่นะครับผมดูความเก่าความเดิมนะครับผม450าบาทนะครับผมองนี้นะครับดูผิวกันหน้าเลยนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ4 5 0บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลข่10ใน EP นี้แล้วนะครับ นี่นะครับผมลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับพี่พี่หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิครับผมวันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมลบอุโตะนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่พี่นะครับผมในราคานะครับนี่นะครับผม 650บาทนะครับพี่พี่หมายเลขที่11นี้นะครับ650บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมอันนี้เจ้าของเดิมกเก็บตามสภาพเลยนะครับผมนี่นะครับผมได้รับจากเจ้าของเดิมมาก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่พี่อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมเนื้อคุ้งครกนะครับผมรายการหมายเลขที่11แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ650บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าใดถูกใจก็ให้รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพมีให้รับชมนะครับได้ที่ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมแอดหนึ่งจะสี่โอไอพีทีคิวนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบสองนะครับผมรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นพระศิวลีนะครับหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีนะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่12นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคา800บาทนะครับผมสําหรับพระศิวลีหลวงปุ้โตนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นเนื้อเกสอนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระศิีวลีหลังยันนะนะครับผมสภาพสวยๆําเดิมแบบนี้เลยนะครับลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่12แล้วนะครับนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โตหลังยันนะครับองค์นี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนีลบัตรด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำเอาออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับใบประกาศนีลบัตรของพระองค์นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศิีิบัตรนะครับผมของพระศิวลีหลังยันนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดูชิมพลีนะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้ผมเรียนผิดนะครับเป็นประเภทนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับรายการที่4 3นะครับผมเป็นองค์พระที่ชนะรางวัลนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม8ป0บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลข13มครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมนี่นะครับวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการนี้นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่14นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา450บาทนะครับผมนี่นะครับมีรอยจันมือด้วยนะครับผมเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมนี่นะครับชนอายุ7จปีนะครับผมพศ2 4 8 4นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับผมเลยนะครับไม่มีตําหนิเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับลาผลพูนทวีนะครับผมผิวสวยเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ่อสิบสองแล้วนะครับผมพอสิบสามนะครับผมขออภัยด้วยนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อทวดนะครับผมรุ่นเรืองสมณศักดิ์นะครับ ปีพศนะครับผมพศ2508นะครับรายการนี้500บาทนะครับพี่ๆสำหรับพ่อทวดพิมพ์ผ่าปากนะครับผมหมายเลขที่14นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับผมลงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับด้านหลังนะครับผมนะครับพระคร uh er um um. <ip iquer> ูว <Hungary> <t ip ement> like uh ิสัยโสพลนะครับผม หรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับผมในงานเลื่อนสมรักษ์ปีพศ2508นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันครับ500บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลข15ครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญไตรมาสนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ450บาทนะครับผมสำหรับเหรียญไตรมาสปู่ทิมนะครับผม หมายเลขที่15แล้วนะครับผมนีนะครับต่อโคดตรงนี้นะครับนีนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับหมายเลขนะครับผม81นะครับพี่พี่เหรียญไตรมาสปูทีมรายการนี้นะครับเป็นไตรมาสปี18นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับท่านใดนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับผม หมายเลข15ราคา450ร้านะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข16นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับพระประจำวันเกิดนะครับผมหลวงอุโตนะครับผมเนื้อลายเสือนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ5 0าบาทนะครับพี่ๆี่สำหรับพระประจำวันเกิดนะครับผมหลวงอุโตนะครับเป็นเนื้อลายเสือนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมนะครับนันอันนี้น่าจะเป็นเลี่ยมนาคนะครับพี่พี่นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่ สิบหกนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพระผมประจำวันเกิดหลวงปู่โตนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อคูนะครับผมรุ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อทองแดงรมดําปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญนี้สี่ร้อยห้าสิบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบาทนะครับผมสําหรับเหรียญพ่อคูนะครับผมปีหนึ่งเจ็ดนะครับมีรอยจานมือแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับหลวงพ่อคูปาริสุโธนะครับ วัดบานไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่ๆตรงนี้นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมต่อโคดปรทตรงนี้นะครับผมตรงไหลนะครับนี่นะครับเี่นสวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขนะครับผมหมายเลขที่17นะครับ4 5 0บาทนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษปี2517นะครับอยู่ในเรี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ450นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข18นะครับผมอันนี้จะเป็นปิตาหลวงปุโตนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับรายการหมายเลขที่18นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสําหรับองค์นี้นะครับนี่นะครับผมองค์นี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผม700บาทนะครับพี่ๆสาหรับหมายเลขนี้นะครับผม เจ0บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมหลังกันนะนะครับหลงูุโตะนะครับผมวัดประตูฉิมพรีนะครับสวยๆเดิมเดิแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับถ้าหากกล้องสั่นอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆี่านใรสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเล็กที่19แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับผมพร้อมกล่องนะครับหมายเล็กนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ร้องกล่องแบบนี้เลยนะครับหกร้อยห้าสิบนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับผมสําหรับรายการที่สิบเก้าองนี้นะครับผมพระปิดตายันดวงเล็กนะครับนี่นะครับผมลองดูผิวกันได้ครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆอ,องตตน,ะะนี้นะครับผมปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โตนะครับผมนี่นะครับหอมกล่องเดิมเลยนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆลาเดิมะครับผมราคาแบ่งปันในทุกรายการนะครับทนาดถูกใจก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย ep กันด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็โทรมาบอกผมได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับผมรูปหล่อหลวงพ่อพรมนะครับผมวัดช่องแคร์นะครับ องนี้นะครับผมหมายเลขที่20นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ600บาทนะครับพี่ๆสำหรับรูปกรอหรือพ่อพงวัดช่องแคร์นะครับหมายเลขที่20แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ดูสวยความสวยความเดิมของของผิวองค์พระกันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับองค์นี้นะครับผม400บาทนะครับพี่สําหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้หมายเลขที่21นะครับผมหมายเลขที่2 1แล้วนะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวกันน้ําไว้นะครับดูความเก่าความเดิมของผิวองค์พระองค์นี้กันได้นะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเหรียญจิโกหลวงปุโตนะครับผมเหรียญนี้นะครับผม450นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่22นะครับ450บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญจิโกหลวงปุโตวัดประดูฉิมพีนะครับพระครูวิริยะกิตตินะครับผมหรือว่หลวงปุโตนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมลงดูความเก่าความเรื่องของผิวกันได้ครับปีสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่พี่มีรอยจานมือด้วยนะครับผมเหรียญปุตโตนะครับผมองค์นี้นะครับตอนที่ผมลงกล้องนะครับผมแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่สีผิวองค์พระจริงๆนี่สวยนะครับพี่พี่นี่นะครับอันนี้ผมลงให้ดูรายละเอียดกันนะครับผมพี่พี่จะได้ลองดูลองชมกันได้นะครับหมายเลขนี้ครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450บาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่23ครับผมเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมปี2 5 0ห้า9นอนะครับนี่นะครับพศ2 5 0 9นะครับผมเหรียญนี้นะครับ4ี0้นะครับพี่พี่เป็นเหรียญพระพุทธโสธรลงยานะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับ450บบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับผมองค์นี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมวัดโสธรวรารามนะครับผมวดรวิหารนะครับจังหวัดฉะเชิงเซานะครับผมพศสองพันนะครับนี่นะครับผมแบ่งปันเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันครับ450นะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่24ครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับผม 400บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพเดิมปีพศ2482นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆองนี้นะครับนี่เลยครับผมปีพศ2482นะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผม400บาทนะครับผมหมายเลขที่24ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมนี่นะครับธรรมะอุทยานะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่พี่หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่25นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมแบบนี้เลยนะครับ600บาทนะครับผมเป็นรุ่นนะครับผมกระถิ่นรุ่นแรกนะครับผมธรรมอุทยานะครับพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมต่อโคตรหมายเลขทองด้วยเรียงด้วยนะครับ567นะครับพี่พพศ2566นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่25ครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมองนี้นะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สําคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพราะีว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปัน พระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้นะครับผมในที่ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับแอดหนึ่งเจ็ดสี่โอไอพีทีคิวนะครับเบอร์โทรนะครับผม090-3251096ติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมทุกรายการนะครับผมเน้นย้ำนะครับผมจัดส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางน,นะครับผมพระสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับ,ผม,รบผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ